เมื่อหมู่สัตว์เลวลงสิกขาบทมีมาก ผู้ตั้งอยู่ในอรหัตผลมีน้อย ครั้งหนึ่งท่านพระมหากัสสปะได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เมื่อก่อนสิกขาบทมีน้อย และภิกขุผู้ตั้งอยู่ในอรหัตผลมีมาก และอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บัดนี้สิกขาบทมีมาก และภิกขุตั้งอยู่ในอรหัตผลมีน้อย กัสสปะข้อนั้นเป็นอย่างนี้ คือเมื่อหมู่สัตว์เลวลงพระสัทธรรมกำลังอันตรธานไป สิกขาบทจึงมีมากขึ้น ภิกขุที่ตั้งอยู่ในอรหัตผลจึงมีน้อย สัทธรรมปฏิรูปยังไม่เกิดขึ้นในโลกตราบใด ตราบนั้นพระสัทธรรมก็ยังไม่อันตรธานไป และสัทธรรมปฏิรูปเกิดขึ้นในโลกเมื่อใด เมื่อนั้นพระสัทธรรมจึงอันตรธานไป ทองเทียมยังไม่เกิดขึ้นในโลกตราบใด ตราบนั้นทองคำธรรมชาติก็ยังไม่หายไป และเมื่อทองเทียมเกิดขึ้นทองคำธรรมชาติจึงหายไปฉันใด พระสัทธรรมก็ฉันนั้น สัทธรรมปฏิรูปยังไม่เกิดขึ้นในโลกตราบใดตราบนั้นพระสัทธรรมก็ยังไม่อันตรธานไป เมื่อสัทธรรมปฏิรูปเกิดขึ้นเมื่อใด เมื่อนั้นพระสัทธรรมจึงอันตรธานไป